สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะลิปสติกนะคะที่ให้ความชุ่มชื้นสำหรับริมฝีปากนะคะ ลิปตัวแรกก็จะเป็นลิปของวาสลีนนะคะเอ่อเป็นกลิ่นอะโลเวล่านะคะ เอาหรือว่านหางจระเข้เอง อันนี้นะคะมันไม่มีไม่มีสีนะคะเวลาทาแต่ว่ามันมีกลิ่นหอมๆของว่านหางจระเข้ คือถ้าให้ระดับความชุ่มชื้นระดับ หนึ่งถึงห้า เราให้ระดับ สาม ค่ะ เราชอบเอามาทาตอนแบบก่อนที่จะทาลงลิปสติกของจริงๆที่เป็นลิปสีสี ตัวต่อมานะคะเป็นตัวที่แพงที่สุดในบรรดาสามตัวนี้ก็คือของ La Mer ค่ะ รสชาติไม่ใช่จะบอกว่ารสชาติคือเวลาเราทาริมฝีปากอะ่ะมันจะให้แบบรสชาติหวานๆนะคะเราไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่อ่ะด้วยความว่า เรามีตัวอื่นที่เราชอบใช้มากกว่าแล้วมันแพงด้วยแล้วความชุ่มชื้นคือเราปากเราคงจะไม่ค่อยเหมาะกับของแพงๆมั้ง มันไม่ค่อยแบบให้ความชุ่มชื้นสำหรับตัวเรานะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือลิปตัวนี้เลยค่ะของ Dior คือมันให้สีแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น มากๆเลย สีที่เราชอบใช้ก็เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ นี่ ก็คืออันนี้ก็ใช้จะหมดอยู่ละ นี่จะหมดละแต่คือจะให้ดูอะไรนะ อันเนี้ย เนี่ยอันนี้มีอีกแท่งหนึ่งนะเนี่ยคือหมดแล้วอะใช้ดีแค่ไหนหมดแล้วจริงๆวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย